คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาทีกับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม 45 นาทีกับทางช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับ ครับและสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ 15 ธันวาคม 2564 ซึ่งผมเองก็จะนำบทวิเคราะห์นี้นะครับให้ไว้ในกลุ่ม VIP 45 นาทีอีกเช่นเคย สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากเข้ากลุ่ม VIP 45 นาที เพื่อรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก เอาไว้ลงทุนก่อนใครก็ลองแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่ไลน์แอด @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือหากท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม VIP 45 นาที ทางกลุ่ม 45 นาทีของเราก็มีบริการแบบรายวันให้นะครับท่านสามารถสั่งซื้อทัศนะแบบรายวันได้ที่ไลน์แอด OVER168 ได้เลยนะครับ และในตอนนี้นะครับทางกลุ่ม 45 นาทีของเราก็มีบริการแบบเว็บไซต์นะครับในชื่อรูปแบบนะครับ Overscore 168 นะครับซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงทดลองใช้งานฟรี 7 วันนะครับตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคม 64 ถึง 15 ธันวาคม 64 นะครับซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันทดลองใช้งานในวันสุดท้ายนะครับท่านใดสนใจนะครับอยากทดลองใช้งานนะครับแล้วก็อยากใช้งานต่อนะครับก็ลองแอดไลน์ไปสอบถามพูดคุยกันได้นะครับที่ไลน์แอด OVER168 เช่นกันนะครับ และอีกเช่นเคยนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังบทวิเคราะห์ทางช่องลงเป็นยิงของเสือฮอตนะครับเจอรูปภาพนี้ครับอย่าลืมครับแคปภาพหน้าจอนี้ไว้ แล้วท่านสามารถนำภาพนี้นะครับไปเป็นส่วนลดมูลค่า 50 บาท ในการสมัครขอเข้ากลุ่ม VIP 45 นาทีได้เลยนะครับ ครับและฟุตบอล VIP ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในค่ำคืนนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับไปฟุตบอลเยอรมนีเรจิโอนิก้านะครับหรือฟุตบอลเยอรมนีลีกท้องถิ่นนะครับเตะเวลาตี 1นะครับคู่ระหว่าง TSV สกอตไมล์พบกับ VfR อาร์เลน มาเริ่มวิเคราะห์กันที่ตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันเลยนะครับเริ่มกันที่ TSV สกอตไมล์เจ้าบ้านแข่งไปแล้ว 20 นัดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 14 ยิงได้ 16 เสีย 34 เก็บไปแล้วทั้งหมด 12 แต้มรั้งอันดับที่ 19 ของตารางในเวลานี้ส่วนทีมเยือนอย่าง VfR อาร์เลนแข่งไปแล้ว 20 นัดชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 9 ยิงได้ 33 เสีย 39 เก็บไปแล้วทั้งหมด 29 แต้มรั้งอันดับที่ 9 ของตารางในเวลานี้นะครับต้องบอกว่าเป็นทีมเยือนอย่าง VfR อาร์เลนนะครับที่มีอันดับเหนือกว่า ต่อไปครับไปดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของ TSV Scott Mine เจ้าบ้านนะครับที่ลงแข่งขันทุกรายการครับ TSV Scott Mine 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 0 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 นะครับ นัดล่าสุดแข่งรายการฟุตบอลเยอรมนีลีกท้องถิ่นนะครับแข่งเมื่อวันที่ 11 เดือน 12 2021 บุกไปเยือน FC เกสเซนนะครับก็บุกไปแพ้มาด้วยสกอร์ 3-0 ต่อไปครับไปดูฟอร์มของทีมเยือนอย่าง VfR Aalen 5 นัดหลังสุดนะครับ VfR Aalen 5 นัดหลังสุดที่ลงแข่งขันนะครับ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับนัดล่าสุดก็แข่งรายการเยอรมันลีกท้องถิ่นครับแข่งเมื่อวันที่ 11 เดือน 12 2021 VfR Aalen นะครับได้เล่นในบ้านนะครับก็เปิดบ้านนะครับเสมอกับ FK เพอร์มาเซนมาด้วยสกอร์ 2-2 ต่อไปครับไปดูผลงานโดยภาพรวม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับ TSV Scott Mine ชนะ 20% เสมอ 0% แล้วก็แพ้ไปถึง 80% ส่วน VfR Aalen ชนะ 60% เสมอ 20% แล้วก็แพ้ 20% ผลงานโดยภาพรวมตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นทีมเยือนอย่าง VfR Aalen นะครับที่ดูดีกว่านะครับเพราะมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 60% ส่วนเจ้าบ้านอย่าง TSV Scott Mine นั้นก็หนักไปทางแพ้นะครับที่ 80% ส่วนเรื่องของการยิงประตูและเสียประตู 5 นัดหลังสุด TSV Scott Mine 5 นัดหลังสุดยิงได้ 4 ประตูยิงได้เฉลี่ยนัดละ 0.8 ต่อเกม เกมรับเสียไป 10 ประตูเสียเฉลี่ยนัดละ 2.0 ต่อเกม ส่วน VfR Aalen 5 นัดหลังสุดยิงได้ 14 ประตูยิงได้เฉลี่ยนัดละ 2.8 ต่อเกม ส่วนเกมรับเสียไป 12 ประตูเสียเฉลี่ยนัดละ 2.4 ต่อเกม ในเรื่องของการยิงประตูนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทีมเยือนอย่าง VfR Aalen นะครับที่ทำได้ดีกว่าเพราะมีเปอร์เซ็นต์ยิงได้เฉลี่ยนัดละ 2.8 นะครับ แต่ก็เป็น VfR Aalen นะครับที่มีเกมรับนะครับเสียเยอะกว่านะครับเสียอยู่ที่เฉลี่ยนัดละ 2.4 ต่อเกม ส่วน TSV Scott Mine นั้นก็มีเกมรับที่ค่อนข้างรั่วเช่นกันนะครับเสียอยู่ที่ 2.0 ต่อเกมนะเมื่อมองโดยภาพรวมตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่านะครับเกมรุกเป็น VfR Aalen ที่ยิงได้เยอะกว่าแต่ก็เสียเยอะกว่านะครับน่าจะเป็นบอลที่ แลกกันสนุกนะครับนะถ้าดูตามจากสถิติการยิงประตูในตรงนี้นะครับถือว่าทีมเยือนนั้นเป็นทีมกล้าได้กล้าเสียเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปครับไปดูผลงานนะครับที่เคยพบกันของทั้งสองทีมทั้งสองทีมเนี่ยเคยพบกันเพียง 3 ครั้งเท่านั้นนะครับก็ TSV Scott Mine เนี่ยยังไม่เคยชนะเลยเสมอเป็น 1 แล้วก็แพ้ให้กับ VfR Aalen เนี่ยไป 2 นัดนะครับนัดล่าสุดนะครับแข่งรายการเยอรมันลีกท้องถิ่นแข่งเมื่อวันที่ 21 เดือน 8 2021 เล่นที่บ้านของ VfR Aalen นะครับเป็น VfR Aalen เปิดบ้านเอาชนะมาด้วยสกอร์ 3-1 ต่อไปครับไปดูในเรื่องของราคาแฮนดิแคปในราคาเปิดนะครับเบียด365เปิดออกมานะครับให้ทีมเยือนอย่าง VFR อาร์นั้นบุกต่ออยู่ที่ปปนะครับจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านเนี่ยอยู่ที่ 1.03 และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือน 0.83 ต่อไปครับไปดูราคาพูในราคาเปิดนะครับของเบส365นะครับเบส365เปิดออกมาบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ 3.00 แต่เสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.60 และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ 2.00 ก็ต้องบอกว่าพู 2.00 กับราคาแฮนดิแคปในราคาเปิดนะครับราคาปปนะครับต้องบอกว่าเป็นราคาพูนะครับที่อยู่ในหน้าบอลต่อที่ จะสามารถชนะราคาแฮนดิแคปไปได้นะครับพูนะครับราคาปปคือ 2.06 ถึง 2.10 นะครับ ต่อไปครับไปดูราคาแฮนดิแคปปัจจุบันหรือราคาสดนะครับ เบส365นะครับก็ยังเปิดให้ทีมเยือนอย่าง VFR อาร์เนี่ยบุกต่ออยู่ที่ 0.25 หรือปปจ่ายน้ำให้กับ เจ้าบ้านเนี่ยอยู่ที่ 1.03 และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือน 0.89 ต้องบอกว่าราคา ของเบส365นั้นค่อนข้างนิ่งนะครับ ต่อไปครับนำราคาแฮนดิแคปไปเปรียบเทียบกับราคาพูปัจจุบันหรือราคาสดนะครับเบส365บอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ 3.00 จ่ายเท่าเดิมถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.60 จ่ายเท่าเดิมและถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ 2.00 จ่ายเท่าเดิมต้องบอกว่าราคาของเบส365นั้นค่อนข้างนิ่งทั้งราคาแฮนดิแคปและก็ราคาพูนะเบส365อาจจะมั่นใจในราคานี้ก็เป็นได้นะครับ ซึ่งราคาพู 2.00 กับราคาแฮนดิแคปปปนั้นอยู่ในหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับแต่ถ้าสังเกตดูนะครับบริษัทคาวสบูเบตหรือเมนชั่น88ก็ดีนะครับมีการปรับน้ำของเจ้าบ้านนั้นลดลงนะครับ บริษัท ทั้ง3บริษัทให้ความสำคัญไปที่เจ้าบ้านนะครับซึ่งมองว่าเจ้าบ้านนั้นอาจจะสู้นะครับ แต่นะครับในการสู้ของเจ้าบ้านผมมองว่านะครับจะ เป็นเกมเปิดนะครับนะซึ่งสามารถลุ้นประตูได้จากทั้ง2ฝั่งตามราคาซึ่งราคาบอลปปเนี่ยเป็นราคาบอล3หน้าอยู่แล้วนะครับอย่างที่ผมได้พูดไว้ในคลิปก่อนๆนะครับราคาเสมอราคาปปราคาครึ่งลูกหรือราคา 0.75 หรือครึ่งลูกเนี่ยเป็นราคาที่หน้า บอล3หน้าอยู่แล้วซึ่งลุ้นประตูได้จากทั้ง2ฝั่งเมื่อ นำไปวิเคราะห์กับสถิตินะครับที่เราวิเคราะห์มาสักครู่นะครับซึ่งทีมเยือนเนี่ยอย่าง VFR เนี่ยเป็นบอลกล้าได้กล้าเสียนะครับเกมรุกเนี่ยยิงได้เยอะส่วนเกมรับก็เสียเยอะนะครับส่วนเจ้าบ้านเองนะครับเกมรุกนั้นถึงแม้จะยิงได้น้อยนะครับแต่ด้วยการเล่นในบ้านนะผมว่ามองว่าน่าจะสู้นะครับแล้วก็เกมรับตัวเองนั้นค่อนข้างรั่วนะครับทั้งคู่เนี่ยเกมรับรั่วทั้งคู่เลยนะผมมองว่าคู่นี้น่าจะเกิดประตูจากทั้งสองฝั่งมุมเสมอมีครับแต่ผมมองว่าน่าจะเสมอแบบมีสกอร์หรือถ้าทีมใดทีมหนึ่งจะชนะผมก็มองไปที่ทีมเยือนนะครับเพราะว่าสถิติในการเล่นช่วงหลังก็ดูดีกว่าแล้วก็เกมรุกดีกว่านะครับถ้าจะให้ทีมใดทีมหนึ่งชนะผมก็มองไปที่ทีมเยือนอย่าง VFR อาร์เรนที่จะบุกมาด้วย บุกมาชนะด้วยสกอร์2-1นะครับแต่ในราคาลักษณะเนี้ยเป็นราคาบอลสามหน้านะครับ เราไปลุ้นประตูจากทั้ง2ฝั่งกันครับในคู่นี้ ก็สำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับเปิดสูงเต็มเวลามาที่3ลูกนะครับจ่ายน้ำฝั่งสูง 1.00 และจ่ายน้ำฝั่งต่ำอยู่ที่ 0.85 ก็รอราคาในการเข้าทำในครึ่งเวลาแรกที่ราคา1ลูกหรือ 0.75 ลงมาถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังทันทีฟุตบอล VIP ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในวันนี้นะครับไปฟุตบอลเยอรมันลีกท้องถิ่นนะครับเตะเวลา 1:00 นนะครับคู่ระหว่าง TSV Scott Mine พบกับ VfR อาร์เลนนะครับก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกผู้ติดตามทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยสวัสดีครับ